คือไม่คิดว่าจะมีคนทำไม่เป็นกับการ reroll เปลี่ยนอาชีพค่ะทุกคน ใครที่ reroll เปลี่ยนอาชีพตัวเองไม่เป็นมาฟังทางนี้เดี๋ยวบอกให้นะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้ไว้ด้วยนะคะ วิธีการ reroll เปลี่ยนอาชีพของเรานะคะ เราจะต้องไปทำกับพ่อมดหรือว่านักเวทเท่านั้นนะ ถ้าเป็นในโลกที่2เนี่ยพอเรามาเกิดตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลี้ยวขวาไปขึ้นเนินไปเลยค่ะทำตามในคลิปได้เลยนะคะ ใครกลัวลืมทางก็กด save ไว้ก่อนได้เลยนะ ให้เราเข้ามาในปราสาทได้เลยนะคะ จะเจอกับนักเวทแล้วทักคุยกับเขาได้เลย แล้วก็เลือกหัวข้อที่1ค่ะ ฉันอยากเปลี่ยนเผ่าของฉัน จากนั้นถ้าเรามี spin reroll อยู่ก็กดไปได้เลยค่ะ โดยอัตราการออกแต่ละอาชีพนะคะ ก็สามารถดูทางด้านขวาได้เลยนะ ในโลกที่1ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเผ่าของเราก็ต้องไปทำกับนักเวทนะคะ ใครหานักเวทไม่เจอก็ดูตามคลิปได้เลยนะ นักเวทจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ทักคุยกับเขาแล้วก็เลือกหัวข้อที่1เหมือนกันได้เลยนะ อย่าลืมแท็กหรือส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนช่างตีเหล็กมือใหม่ที่ยังเปลี่ยนอาชีพไม่เป็นกันด้วยนะคะ ฝากเคาะจอ2ทีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย